สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งความถี่เป็นชื่อนะครับของ Moto R8 เป็นตัวนี้นะครับ การตั้งความถี่เป็นชื่อนะครับ เราจะตั้งได้ในโหมดอ่า Memory เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าโหมด Memory นะครับ กด V ทับ M นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ
Channel mode.
อ่าอันนี้นะครับเนี่ยมันเป็นช่องแบบนี้นะครับที่เราจะใส่นะครับนี่ครับเราก็เลือกนะครับ
Four,
สี่ ห้าอะไรพวกนี้นะครับอ่าผมสมมุติผมจะตั้งเป็นเลือกอ่าช่องที่สี่นะครับเอาช่องนี้มาเป็นชื่อนะครับ
five, four.
อันนี้อ่าผมสมมุติผมใช้งานในโรงแรมนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นอ่าอ่าช่องที่สี่นี้ใช้เป็นล็อบบี้นะครับ เวลาเราจะโคกับล็อบบี้นะครับอ่าเราจะได้รู้ว่าช่องเบอร์สี่นี้มันเป็นของที่ไหนนะครับอ่าทีนี้เราจะมาตั้งชื่อพร้อมกัน วิธีตั้งชื่อนะครับ ให้กด ดี ที เอ็ม เอฟ ก็คือปุ่มเมนูปุ่มนี้นะครับ กดไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้นโหมดอ่าเมนูต่างๆมาอ่าห้าเมนูนะครับนี่ครับเราก็เลื่อนตรงนี้ครับเลื่อนเลื่อน knob ตรงนี้นะครับ ให้ท่านเลือกเมนูที่ห้านะครับ เมนูที่ห้า Channel Store นี่ครับตัวนี้อ่าหมุนมาทางซ้ายนะครับปุ๊บอ่าเมนูนี้นะครับอ่า Channel Store นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บอ่าทีนี้ให้ท่านเลือกลงมาเมนูที่สี่นะครับ เมนูที่สี่ปุ๊บปุ๊บอ่าเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านกดเมนูนะครับปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นให้ใส่ตัวอักษรนะครับ ตัวนี้มันจะกดจากตัวนี้ไม่ได้นะครับอ่ะมันจะกดจากตัวนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองกดดูว่ามันได้ไหมอ่าไม่ได้นะครับอ่าไม่ได้ เราต้องเลื่อนเอานะครับ เลื่อนตัวนี้นะครับ เลื่อนหมุนหาเอานะครับ แต่มันก็จะช้าหน่อยนะครับ มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับอ่ะหมุนหาเอานะครับ ตัวนี้อ่าหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะสมมติว่าเป็นล็อบบี้นะครับ ผมจะเอาเป็นตัวใหญ่หมดนะครับ ก็หมุนนี่ครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้นะครับอ่าหมุนถ้าหมุนซ้ายมันจะไวกว่านะผมว่านะครับอ่าหาคำว่าตัว L นะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้เสร็จแล้วได้ตัว L ไปแล้วนะครับ ให้ท่านกดตัวดอกจันนี่ครับ เพื่อจะขยับมาอีกตัวเห็นไหมครับอ่าขยับมาอีกตัว เสร็จแล้วก็หมุนซ้ายนะครับ ถ้าหมุนขวามันจะนานนะผมว่านะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับ อันนี้หมุนซ้ายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหมุนขวาลองดูนะครับอ่าถ้าท่านมีเวลานะครับ ถึงจะมาทำนะครับอ่าเสร็จแล้วก็กดดอกจันนะครับปุ๊บอ่าทีนี้ผมจะหมุนขวาบ้างอ่าเป็นตัวอ่า B นะครับอ่าตัว B เห็นไหมครับอ่ะลองหมุนไปดูดิอักษรมันเยอะนะครับ ผมว่าหมุนซ้ายมันจะไวกว่านะครับอ่ะตัว B นะครับตัว B หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มีเวลานะครับ มีเวลา ตัว B นะครับ อ่าแล้วก็ตัว B อีกตัวกดดอกจันครับปุ๊บ อ่าถ้าเราจะแก้ไขให้เรากดสี่เหลี่ยมนะครับนี่ครับกดเห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่ากดดอกจันก็เดินหน้า กดสี่เหลี่ยมก็คือถอยหลังแก้ไขนะครับอ่ะ ก็กด อ่ะปุ๊บอ่ะตัว B อีกตัวนะครับล็อบบี้นะอ่ะหมุนมาทางซ้ายดีกว่านะครับหมุนมาทางซ้ายดีกว่า ปุ๊บหมุนมาทางซ้ายปุ๊บ อ่าเป็นตัว B อ่าแต่ก็เป็นตัว Y นะครับแล้วกดดอกจันนะครับปุ๊บ ตัว Y นะครับปุ๊บ เราจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะเลือกเอาตามที่ต้องการนะครับผมตัวใหญ่ดูมันจะอ่านง่ายนะครับอ่ะ อ่าอ่าล็อบบี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดโอเคยืนยันครับปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยครับทีนี้ ยังไม่พอนะครับยังไม่พออ่ะเดี๋ยวออกไปใหม่นะครับปุ๊บอ่ะออกไปใหม่สมมติอย่างนี้นะครับทีนี้ยังไม่พอนะครับให้กดเมนูอีกทีหนึ่งครับปุ๊บ ให้มาเลือกตัวนี้นะครับ ซี เอช name นี่ครับเพื่อเราจะเปิดนะครับกดมาปุ๊บ ถอยลงนะครับ ซี เอช name นี่ครับกดปุ๊บ อันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับเปิดให้เป็น on ครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับกด exit มาครับปุ๊บ ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับล็อบบี้เห็นไหมครับมันจะจำง่ายเห็นไหมครับอ่าหมุนมาทางซ้ายผมตั้ง อันนี้เป็น gate นะครับ gate ประตูสี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับอ่าถ้าเราอย่างนี้เราจะจำง่ายว่าช่องอ่าสามคืออะไรสี่คืออะไรนี่ครับมันก็จะง่ายต่อการจำนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันต้องใช้เวลานะครับถ้าเราว่างเราค่อยมานั่งทำนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันได้ทั้งหมดแปดตัวอักษรนะครับตัวนี้อ่าแปดตัวอักษรถ้าอักษรของท่านอ่าอ่ามันยาวนะครับท่านก็ละไว้เป็นที่เข้าใจนะครับนะครับนะ อ่าวิธีอ่าตั้งความถี่เป็นชื่อมันก็ไม่ยากถ้าเราจะปิดไม่ให้มันโชว์นะครับก็มาเมนูเดิมนะครับกดเมนู อ่ามาเมนูนี้เลยนะครับเมนูที่ห้าครับปุ๊บ อ่ามาเมนูนี้นะครับอ่ามาเมนูเนี่ย ซี เอช เมนูที่สามเนี่ยกดปุ๊บ ท่านก็ปิดให้มันเป็น off ครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บ อ่ากด exit ออกมาปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะหายนะครับถ้าท่านจะเปิดโชว์ท่านก็ไปเปิดเป็น on นะครับวิธีตั้งความถี่เป็นชื่อมันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ